สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับริวที่ Papon Channel แล้ววันนี้เราจะมาอยู่ในเกม 100 Years ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย ฉันเป็นตัวสเปิร์มว่ายดึบไปดึบมาดึบไปดึบมา เอ้า เจอรังไข่แล้ว แล้วถ้าเราอยากไปเกิด เราก็ต้องเจาะไข่เพื่อเข้าไปอยู่ในนั้น อย่า จึก อย่า ฉันจะต้องไปเกิดให้ได้ จึกนี่แน่อุ๊ย มีรูให้เข้าแล้ว ฟุบไปเลย เย่ ตอนนี้เราก็เกิดเป็นเด็กทารกแล้วนะครับทุกคน ไว้กำลังเตาะแตะเลย แล้วเราก็คลานคลานคลานไปที่เลเวล1แง่ป๊าป๊ามาม่า หิวนมจังเลยครับ เย่เย่มาหาพ่อเร็วลูกมาหาพ่อเร็ววู้ฮู้ มาหาแม่เร็วเดี๋ยวแม่ให้นมกินนะลูกมาหาแม่เร็ว แม่แม่หนูหิวนมหนูหิวนมต้องไปหาแม่ไปกินนมแม่ครับ จุ๊บแม่ถอดเสื้อก่อนนะ โอ้จุ๊บมมมมโอ้ยอิ่มจังเลยครับ เย่เย่ผ่านเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็คลานไปที่เลเวล2แล้วตอนนี้เราก็ต้องคลานไปหาคุณแม่นะครับอุ้ยแต่ว่าลูกบอลนี่เยอะมากเลยเนี่ยระหว่างทางโอ้ยแม่ครับแม่ครับผมกำลังจะคลานไปหาคุณแม่แล้วนะครับคุณแม่มารับผมหน่อยครับคุณแม่ มามาเดี๋ยวแม่อุ้มจ้า เย่เสร็จสิ้นภารกิจต่อไปเราก็คลานไปที่เลเวล3ครับทุกคน คลานฮึบคลานคลานโอ้น่าเบื่อจังอยากเล่นของเล่นน่ะโอ้อยากเล่นของเล่นอันซ้ายก็เป็นแก้วอันขวาก็เป็นการ์ตูนหนูอยากเล่นการ์ตูนหนูจะหยิบการ์ตูนหุ่นยนต์เอามาเล่นเล่นเลยเล่นเล่นนี่เขย่าเขย่าเฮ้ยเขย่าเขย่าเอ้าพ่อเข้ามาทำไมอะครับแขนขาหุ่นยนต์มันแค่ลงเองครับผมไม่ได้ทำนะคุณพ่อคุณพ่ออยากดูอะไรไหมครับเดี๋ยวผมจะทำให้คุณพ่อดู ดูนะ นี่แน่นี่เด้อโอ้ไม่นะเย่ผ่านแล้วพอเราทำของเล่นคุณพ่อพังนั่นเอง <laughs> ฮ่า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 เฮ้ยมีดาว โอ้โหทุกคนครับการที่เราไปเก็บดาวนี้ก็คือทำให้เราโตขึ้นนั่นเอง แล้วเราก็มาที่เลเวล5ณตอนเที่ยงที่โรงเรียนอนุบาลหมีน้อย เฮ้ยเรียนเสร็จแล้วหิวข้าวจังเลยอุ๊ยข้างหลังมีคนอยู่ เฮ้ย เรามาชวนเขาไปกินข้าวกับเราดีไหมนะ เอ๊ะเขาอยากกินกับเราไหมนะ เดี๋ยวลองชวนเขาดีกว่านี่เธอเธอกินข้าวเที่ยงกับเราเปล่า
อ๋อ ได้สิจ๊ะ
เย่เย่ดีใจมากเลยงั้นเรามานั่งกินข้าวกันเถอะว่าแต่กับข้าวของเธอเนี่ยน่ากินจังเลยขอกินคำนึงนะ เย้ ขอแย่งข้าวกินก็ผ่านด่านละโว้ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไปเวล6กันเถอะครับ นี่ลูกแม่มีงานให้ลูกช่วยทำหน่อยนู่นอยู่ข้างในอ่ะฮะคุณแม่ให้ผมขัดห้องน้ำเหรอครับ ใช่จ้า ว่าแต่ห้องน้ำนี่เราไม่ได้ขัดมาเป็น10 ปีเลยนะครับเนี่ยคุณแม่โหคราบนี่ช่างเกิดกังเหลือเกินอีแต่เราก็ต้องขัดให้มันสะอาดเพราะว่าเราเป็นเด็กเป็นเล็กเราก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านและก็แบ่งเบาภาระให้ท่านใช่ไหมครับคุณแม่โอ้โหลูกขัดสะอาดจังเลยนะเนี่ย perfect มากเลยจ้าแม่อุตส่าห์ไม่ขัดห้องน้ำมา3 ปีเลยนะเนี่ยโหมีลูกนี่คุ้มจริงๆโอ้โหคุณแม่จะขนาดนั้นเลยเหรอครับถ้าคุณแม่ขี้เกียจคุณแม่จ้างแม่บ้านมาขัดก็ได้นะครับเนี่ยโหนี่มันลูกนะลูกนะไม่ใช่คนใช้นะคุณแม่คุณแม่เห็นผมเป็นลูกหรือเห็นผมเป็นคนใช้ครับเนี่ยขัดขัดไปเถอะจ้าเดี๋ยวแม่ให้5 บาทเย้ดีใจมากๆเลยได้ตังค์ตั้ง5 บาทไปด่านต่อไปดีกว่าเวล7ณป่าแห่งหนึ่งที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์อ้าวริวๆไปตกปลาให้พ่อหน่อยเร็วพ่อจะเอาปลามาย่างหุยพ่ออะริวอยากเล่นน้ำกับเพื่อนถ้าไม่ไปตกปลาไม่มีข้าวกินนะเฮ้ยไปตกปลาก็ได้นี่แน่ พ่อนะพ่อทำไมต้องให้ผมมาตกปลาด้วยเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพ่อไม่ใช่หรอ อยากเล่นน้ำจังเลยหุยหุย ปลากินเบ็ดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยย่าดึงดึงย่าเฮ้ยได้ปลาแล้วครับพ่อ เยี่ยมมากลูก เย่ผ่านแล้วแล้วเราก็ไปเลเวล8กันเถอะทุกคน อุ๊ยที่นี่มันเป็นสนามเด็กเล่นเราต้องมาวิ่งเล่นและจับกับเพื่อนๆฉันจะไล่จับเธอถ้าฉันจับเธอฉันก็จะชนะ ย่าย่าจะไปไหนนี่แน่จับได้แล้วอีกคนนึงนี่เป็นไงล่ะ นี่แน่โป้งเฮ้ยมันเหลืออีกคนนึงนี่นาแกจะวิ่งหนีฉันไปไหน อย่าหนีนะแบแบแบแน่จริงก็จับฉันให้ได้สิแบแบแบมาตามสิเด้วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีเด้อีหน่อยแน่ไอเด็กเสื้อขาวบังอาจท้าทายข้าเหรออีอย่าวิ่งหนีนะอย่าหนีนะฮ่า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 แน่จริงก็จับให้ได้ดินี่แน่เฮ้ยหลอกเว้ยหลอกหลอกวิ่ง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 ไอเด็กเสื้อขาวแกเสร็จฉันละฮ่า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 ย่าพวกเราก็ไปเวล9กันเถอะทุกคน ค่ำคืนนี้มีงานฮาโลวีนเหรอเนี่ย ฉันจะเตรียมชุดอะไรใส่ไปดีนะเฮ้ย ชุดกล้วยน่าใส่มากเลยอุ้ยนี่ใส่ชุดกล้วยเสร็จแล้วน่ารักไหมครับทุกคนโอ้เพื่อนๆฉันมาแล้วเฮ้เธอใส่ชุดอะไรเนี่ย
ก็ชุดสตรอเบอรี่ไง สวยมาก
เออเลิศอยู่ ปาพวกเราไปกันเถอะเราจะไปเดินเคาะตามบ้านกันนะเอาบ้านหลังไหนดีเนี่ยพวกเธอบ้านหลังนั้นดีไหม ไปไปบ้านหลังนั้นกันเถอะก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมครับ ออกไปไอเด็กเว้นฉันไม่เล่นฮาโลวีนกับพวกแกหรอกนะอ้าวเศร้าเลยพวกเรา
บ้านแกเป็นอะไรเนี่ย บ้านแกอารมณ์เสียมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราไปเล่นบ้านอื่นกันก็ได้ เออเอาบ้านไหนดีนะ บ้านไหนที่เขาจะเล่นฮาโลวีนกับพวกเราเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วบ้านนี้ไงครับ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ ยาฮูว่าไงเด็กๆฮ่าฮ่าสุขสันต์ฮาโลวีนจ้าอุ้ยขอบคุณครับคุณน้าหัวฟักทองใจดีสุดๆไปเลย เย้ผ่านด่านแล้วไปที่เวล10กันเถอะทุกคนณสระว่ายน้ำอนุบาลหมีน้อยพ่อครับพ่อครับทำไมคนนั้นว่ายน้ำเก่งจังเลยอะครับถ้าลูกอยากว่ายน้ำเก่งลูกก็ต้องมาฝึกว่ายน้ำกับพ่อก่อนนะ1 ชั่วโมงผ่านไปเย้พ่อผมว่ายน้ำเป็นแล้วครับ
ขี้กอง อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ละจ้ะตอนนี้ขอไปเวล11ก่อนนะ เฮ้ยลูกชายสุดหล่อของพ่อมานี่เร็วมานี่เร็วพ่อมีอะไรให้ช่วยพ่อมีอะไรเหรอครับอ่ะหยิบไปเดี๋ยวนะพ่อพ่อเอาสายยางเอามาให้ผมล้างรถเนี่ยนะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว ตอนขัดห้องน้ำก็ทีนึงแล้วแม่ก็ให้ขัดห้องน้ำมาคราวนี้พ่อก็ให้ผมล้างรถอีกเหรอเนี่ยโอ้ย หืม คราบนี่คักเต็มที่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห คุณพ่อครับถ้าคุณพ่อรถจะสกปรกขนาดนี้นะผมว่าพ่อไป car care เถอะครับน่าจะล้างสะอาดกว่าลูกล้างอีกนะเนี่ยโอ้โหโอ้ย น้ำก็จะไม่ไหลแล้วทุกคนดูน้ำสิครับปอแปะปอแปะปอแปะรถคุณพ่อจะสะอาดไหมเนี่ยโอ้โห คุณพ่อครับ ผมแนะนำนะคุณพ่อ อย่าให้ลูกล้างรถเลยนี่ลูกนะลูกไม่ใช่ทาสนะโอ้คุณพ่อ ดูสภาพรถสิทุกคน คุณพ่อยังให้เราล้างรถอยู่ได้ ไป car care เถอะ เสียแค่ไม่ถึง100 <laughs> เราต้องล้างให้สะอาดเย้ โอ้ยกว่าจะล้างรถเสร็จปวดเมื่อยตัวไปหมดเลย ไปเวล12กันดีกว่าครับทุกคน Hello สวัสดีครับวันนี้ผมมาโบสถ์เป็นวันแรกครับหลวงพ่อหลวงพ่อจะให้ผมทำอะไรดีครับอ๋อสวัสดีจ้ะริวมามาเดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าสวดมนต์นะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับหลวงพ่อนะโมตัสสะภะคะวะโตเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วอุ๊ยขอโทษทีครับหลวงพ่อผิดบทโทษทีนะครับ เฮ้ยเราเจอดาวแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็แปลงร่างอีกครั้งหนึ่ง โตขึ้นแล้วไปเวล13
สวัสดีจ้ะ แน่จริงก็มาหาฉันสิ
โอ้โหได้เลยอย่าท้านะผมจะไปหาเดี๋ยวนี้แหละอุ๊ยชนแล้วโอ๊ยพวกเธอมาขวางทางฉันทำไมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยโอ้ยโอ้ยไอเด็กหัวโล้นบ้านี่มาชนฉันทำไมฮะฮี่โอ้ย
ตายแล้ว
โอ้ยขอโทษครับ อีกสักป้าปุ๊บโอ้ย
ไอเด็กเวน
หัวฟาดล็อกเกอร์แล้วครับป้าโอ้ยทำอย่างนี้กับผมได้ไงเนี่ย มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะเอ๊ะเดี๋ยวนะใครชวนวะเฮ้ยอย่าหนีนะเว้ยเฮ้ยอย่าหนีเว้ยมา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 โอ้ย อีกสักผัวไหมล่ะโอ้โห
ก็มาดิ
เจ็บจังเลย อย่าท้าพี่นะน้องไปหาสาวดีกว่า
แหมก็จะมาถึงฉันนะเธอ
โทษทีฮะผิดคิวไปหน่อยไปเวล14กันครับทุกคนณโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยเฮ้ยตอนนี้รู้สึกหิวข้าวจังเลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนดีกว่าครับ นี่แน่มันไส้โอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ามันพวกแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฮีฉันเจ็บนะบังอาจเกินไปแล้วนี่แน่อือหือแกสู้ฉันเหรอพวกเรามาดูคนต่อยกันแล้วฮีก็มาดินี่แน่ฮีกามากนะขอตบสักทีเถอะนี่อุ้ยเล่นกูปากแตกเลยเหรอฮีแก นี่แน่เอาให้จุกเลยเป็นไงล่ะล่วงถึงกับล่วงโอ้โหเธอเก่งจังเลยอะล้มบอสได้ด้วยแหละฮ่าฮ่าสุดยอดไปกันเถอะจ้าน้องสาวเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวนะจ๊ะหือต่อยคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเวล15กันเถอะครับ อุ๊ย ตอนนี้ตายแล้วตื่นสายทำยังไงดีเนี่ย จะไปเรียนดีหรือไม่ไปนะอุ๊ยโดดเรียนดีกว่าไหนไหนวันนี้ก็ไม่ไปเรียนละเราก็ไปเที่ยวกันเถอะตอนนี้ผมก็นัดเพื่อนๆไว้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันหวัดดีลิว
หวัดดีจ้า
โอเคพวกเธอรอฉันนานปะเนี่ย
ไม่นานเลยฉันดีใจที่เธอมานะไปกันเถอะ
ไปกันเลยวิ่ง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 การโดดเรียนไม่ดีนะครับอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับทุกคน ไปเวล16กันเถอะ
เฮ้ยแกพวกเราอ่ะจะมาเล่นน้ำกันที่นี่แหละนี่น่าสนุกนะ
เออฉันขอก่อนคนแรกนะเว้ยไปเล่ากระโดดก่อนนะ ไปพวกเราไปด้วยฮึบ1 2 3ย่า
เธอแต่ฉันกลัวน้ำอ่ะฉันกลัวจม
ไม่เป็นไรหรอกจับมือฉันไว้ไป1 2 3ย่า โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเก่งมากๆเลยพวกเธอเฮ้ยนึกว่าจะจมน้ำตายแล้วโก เฮ้ยข้างหน้ามีดาวด้วย ชึบ ชา ยาฮูแปลงร่างเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต่อไปก็ไปที่เวล20กันเลยครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะมาเปิดแอปหาคู่กันนะครับจะเลือกคนไหนดีนะ ยังไงก็รอรับชม part หน้านะครับและถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับทุกคนโอ้โห ดูคนสุดท้ายสิครับทุกคน น่าเลือกมิเนี่ย <laughs>